โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลิปแรกสามคู่จากสามลีกไปเริ่มที่เวลาหนึ่งทุ่มฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีกของจีนนะครับเจ้อเจียงอันดับเก้าจะเปิดบ้านเจอกับเหอหนานอันดับแปดทั้งสองทีมมีสิบแต้มเท่ากันเป๊ะนะครับเจ้อเจียงเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับปักกิ่งมาหนึ่งต่อสองครับแกนหลักมีจินเฉินกัปตันทีมนะครับตัวต่างชาติเป็นเคบัสโอวูซูตัวดัชเล่นกับเลโอนาร์โดกองหน้าชาวบราซิลนะครับเจอกับเหอหนานเกมล่าสุดบุกชนะกังโจมา สามสอง นะครับมีอีกอร์ไมดาน่ากับบรูโน่นาซาริโอสองแกนหลักตัวบราซิลกองหน้าเป็นแฟรงค์อาชิมปงนะครับนี่อดีตกองหน้าบุรีรัมย์ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจ้อเจียงก็เปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองเจ้อเจียงเป็นต่อนะครับจริงๆจะว่าไปเจ้อเจียงฟอร์มช่วงหลังก็เริ่มหลุดเหมือนกันส่วนเหอหนานมาดีนะครับโดยเฉพาะบรรดาตัวต่างชาติมีทั้งเซอร์เบียทั้งกาหน้าบราซิลครับวัดใจเหอหนานครับซื้อสองมุมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ คู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูสวีเดนซูเปอร์เรดทานครับสคอปจะเปิดบ้านเจอกับออฟเดวาลสคอปเนี่ยมีเจ็ดแต้มเท่ากันเป๊ะเลยนะครับจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งสคอปเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเทเลบอกมา หนึ่งศูนย์ นะครับแกนหลักมีซากอนอับราฮัมอุสมันดีนกองหน้าเป็นเซฟานลูบิซิตกองหน้าชาวไอซ์แลนด์นะครับเจอกับออสเดวาลก็เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเบียดชนะเกเฟลมา สองหนึ่ง นะครับอีริรอนคาดูรากาเบรียลกองหน้าเป็นฮัสซานอัลฮัมลาวีนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป สองพันสิบเก้า สคอปเอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงนะครับดูแล้วเนี่ยชอบที่สคอปเจ้าถิ่นดีกว่านะครับยังไงเล่นในบ้านแม่สถิติที่ผ่านมาก็เหนือกว่าครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเชียร์สคอปนะครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไปดูลีกาสองของโปรตุเกสปากอสอันดับหกจะเปิดบ้านเจอกับ เอ วี เอส อันดับสามปากอส สี่สิบห้า แต้ม จากการชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ เก้า เกมล่าสุดบุกเสมอเปนาฟิลมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักเป็นมัสซอยดิยาโลเชอุนตอนกองหน้าเป็นรุยฟอนเต้ครับเจอกับ เอ วี เอส ห้าสิบเก้า แต้มจากการชนะ สิบเก้า เสมอ สอง แพ้ เก้า เกมล่าสุดเสียฟอร์มนะครับแพ้คาบ้านให้กับปอร์โตบีไป ศูนย์สอง แถมกองหน้าตัวเก่งอย่างเนเน่ติดโทษแบนนะครับแนวรุกมีแบร์นาโด จอห์นมาเชโดแล้วก็สเตนิโอนะครับนัดแรกเจอกัน เอ วี เอส เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามอง เอ วี เอส บุกมาเป็นต่อ เอ วี เอส ยังมีสิทธิ์ลุ้นเลื่อนชั้นแต่ว่าฟอร์มแย่นะครับแพ้สามจากสี่เกมส่วนปากอสนี่ฟอร์มดีเหลือเชื่อนะครับไม่แพ้มาเก้าเกมติดแม้ว่าไม่มีลุ้นแต่ว่าก็ลุ้นทำอันดับอย่างเดียวนะครับดูแล้วเนี่ยน่าวัดใจปากอสนะครับช่วงนี้เล่นได้อย่างมั่นใจครับไม่แพ้ไปอย่างน้อยเชียร์ปากอสนะครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกพี่เจชอบไปที่เหอหนานสคอปและปากอสนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลิปหนังบิ๊กแมชขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย